สวัสดีครับ ช่องเสี่ยหนึ่งเด็กบ้านนอก ช่องแดงนะครับ วันนี้พามาเพาะในบักฮุง บักฮุงสมปีร่วมกันเจ้าบักฮุงไงหรือบักฮุงฮอลแลนด์บุ พอเมล็ด มันจะฉาปูนเลย อ่า อืม ตัวนี้ไม่เต็มเอาก็ หยอดหยอดหยอดใส่อีก อืม โอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอรอบสอง
เงินเฮีย เก่ง
ต่อไปก็มาคัด คัดเมล็ดมะละกอตัวผู้ตัวเมีย มะละกอตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงมาดูครับ จะบอกวิธี แต่ก่อนนั้น ว่าจะเป็นแม่บักฮุงปลูกโลด เดี๋ยวนี้เราต้องคัด เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ไอ้ที่ฟูฟูนี่ครับที่มันฟูฟูนี่ เป็นเมล็ด ตัวผู้ นี่เป็นเมล็ดตัวผู้ เป็นได้บอกหุ้งพูนะครับ อืม ไอ้ที่เป็นจมๆเนี่ย เป็นเมล็ดตัวเมีย มันจะออกหน่วยนะครับออกไงซะ เราได้แล้วเราก็หาอะไรจิ้มให้มันเป็นหลุม หาไม้มาจิ้มให้มันเป็นหลุม แล้วก็จะได้ใส่เมล็ดเข้าไป อ่า เดี๋ยวนะครับ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เอาสัก สามเมล็ด นี่ครับจิ้ม นี่สามเมล็ด ลงไปเลย ปิด ปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งหลุม สามเมล็ดครับเวลามันไงขึ้นมันจะโบเบียดกันครับ เผื่อไว้ด้วย โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึง